สวัสดีครับผม คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับ มารับเจ้าล็อกกี้ นะครับ6ล้อยาง9นะครับ ไปส่งบ้านบึงชลบุรี แต่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเอาไปวันที่18ได้ครับ เราจะไปดูงานแข่งรถด้วยนะครับ แล้วก็มีงานติดมือลงไปด้วย แล้วก็ขากลับเราก็จะเอา NPR 100เอารีโมทได้ด้วย เอา NPR 115 เรากลับมาด้วยนะครับ ประโยชน์2ต่อ3ต่อเลย ก็คือไปดูรถแข่งด้วย ไปเอารถกลับบ้านด้วย เราจะเอาบันไดเข้ากัน บันไดเข้า บันไดเข้า คนแดงไปเอาอันนั้นใส่ขึ้นไหม โอเค เอาสลักใส่ เอาสลักใส่ไหมมดแดง สลักใส่ทอง
ไหลแล้วมึงบอก
ฮะ
ไหลแล้วมึง
เอออยู่ นี่ไงเอาสลักใส่ ไม่หนักนะรถคันนี้นะ แต่มันก็ยาวอ่ะเบนเทนใส่ไม่ได้ ก็เลยต้องนี่ครับคันนี้เลยโอ้โห ใช้ทรัพยากรอย่างฟุ่มเฟือยนะ ตัวนี้ มดแดงเอากำมะลอดดึงทางหน้าน้ำ ดึงหน้าดึงแหนบหูแหนบหน้า ดึงขึ้นทางหลัง ดึงตัวเดียวก็พอ เราใส่หูแหนบดีไหม เราก็ดึงขึ้นมาข้างหลัง โอเค ดึงอ่ะพี่ดึงไกลๆไป กันเวลาเขาเบรกเวลาเขาออกตัว เวลาเบรกก็มีตัวนี้ดึงครับแต่เวลาออกตัวต้องตัวนู้นครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ แต่เราก็ไม่ประมาทนะเราก็มีตัวดึงตัวนั้นอีก อันนี้เพราะล้อมันลงร่องพอดีนะ นี่ร่องพอดี มันก็จะทำให้ล็อกไปในตัว อันนี้ก็ รถคันนี้มันวิ่งไม่ได้ยางปั๊มคาร์ดแตก พอ ดึงตัวนี้อีกด้วย ดึงตัวนี้ย่ำอีก อันนี้ซื้อมาใหม่เนี่ย1,400 ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ 1,400 บาท มันจะใช้ได้นานแค่ไหนของไทย ของจีน ดึงอีกดึงอีกเนาะ อ๋อโอเค นั่นแหละ โอเค นี่เราก็มีวินตัวนี้ดึงไว้อยู่นะครับ กันไว้ชั้นหนึ่ง เอาเอกสารขึ้นรถก่อนสองรอบแล้ว เอกสารนี่ แล้วก็รีโมทใช่ปลดเกียร์ฝากลงเนี่ย เกียร์ฝาก โอเค ปลดเกียร์ฝากลง
มันบอกแกบิด บอกแกบิดเอานะ
ฮะ
มันก็ตูบิดเอา
วิทย์ยัง
แป๊บมันบีบที่ไปเชื่อมไหมน่ะ
เอาไปไว้ทั้งรถเลยทั้งผลละ
ไอ้นี่ปั๊ม
ปั๊มคาดราง ที่ไปซื้อมาเราไม่ได้ใส่ เอาไปทั้งรถเลยครับ
บนมั้งอันนี้ล่างใช่แล้ว
โอ เค นี่โรงงาน ยิบซ้ำ กระจก AGC ขอนแก่น สายตรวจสิงห์ดง รถเล่าติดสายตรวจสิงห์ดง นี่นะ โอ้ยครับว่าแม่นรถคันนี้จ้างก็ขึ้นบ่ได้
อะไรหรอ
รถสไลด์หกล้อเดี๋ยวเบิดสิทธิ์มันยาว
มันยาว ตรงนี้
ยาวพร้อมแล้วคันใหญ่พร้อม
มีแต่พวก12 ล้ออย่างเดียว มาแต่ภูเก็ตกับรุ่นนี้เด้อ
โอเค
ไปเกิดไป
มาแดงเอ้ยรัดอันนั้นพร้อมรัดล้อพร้อมล้อ เอาสายทิ้งแดงรัดล้อไปคือเขา
มานั่นแหละสองคันมาใส่ที่ นี่ครับ ที่เรากัน
ยังไง
มาแต่ภูเก็ต
ใส่ยังไง
ลงกรุงเทพ ฮะ
ถ้ามันมีรถอีกคันหนึ่งก็บ่ยาก
นี่แล้ว12 ล้อนี่แหละ
ถ้ามีรถอีกคันหนึ่งบ่ยากเด้ ดึงรถคันนี้มาจอดเทียบเอารถคันหนึ่งขึ้นหลังก่อนดึงคันนี้มาจอดเทียบแล้วก็ใส่รถคันนี้ขึ้นหลังรถคันทึ่ง ออกไปเลย3 คันเลย
ที่แรกว่าจะมากันไปกันมันเพราะว่าเจ้าเดียวกัน ไปแล้วไปลุงว่ากรุงเทพ
แล้วละติโอนเงินไปโอนเงินไป
เจ้าบอกว่า
เอาก็โทรบอกเราไปแล้วตัว ว่าผมกำลังถ่ายคลิปอยู่อังสิ
เดี๋ยวต้องอยู่ตรงไหนแล้วก็
บอกเราโอนเงินเราเสียได้ออกไปเจ๊เราออกมาไปละหรือว่าเรียบร้อยแล้ว ทำนั่นเป็นบ่
ต้อง
หรือว่ามันคันนี้นี่คือดิแถวนี้แต่คันนี้มั้ย
อันนี้คันมาวงเทียบกันต้องใส่
เจ๊
ก็ไปให้ลุงว่ากัน พอลุงเราสั่งมันเทียบ เราเรียบร้อย
วันที่18เจอกันนะครับสนามเจ้าเงาะนะครับ จะเอาเจ้าก้านกล้วยไป ผมก็ต้องไปเคลียร์ เอารถ115ขึ้นหลังรถพอเสร็จจากเจ้าเงาะผมก็จะ กลับบ้านเลยมั้ง พ่อแดงเอาฝาหน่อยลงน้ำ เอาลงเอาลงเอาลงไอ้หนูนั่นแหละโอเค ฝานี่ด้วย เก็บถุงมือตัวเองเก็บแล้วก็หาย อ่ะ ไปเรื่อยๆเจ๊ รอแป๊บนึง โอเค เราก็จะ ไป จอดเอาไว้ในโกดังก่อนครับ วันที่18เหลืออีก10วันนะถึงจะได้ออกเดินทาง เพราะวันนี้ก็เพิ่งวันที่8วันนี้ก็เพิ่งวันที่8เองอีก10วันนะแล้วจะได้เดินทาง โอ้เมื่อเช้าสตาร์ทติดยากมากเลยมัน น่าจะเป็นเพราะแบตอ่อนนะเมื่อเช้าต้องชาร์จแบต ไม่ใช่ยากหรอกมันลากยาว มันดืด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 เหมือนไดมันหมุนช้าทีนี้ผมก็เลยเอาตู้ชาร์จมาก็ติดเลย โอ้ตั้งแต่วันที่เรามาจาก ไหนเพชรบูรณ์ป่ะ โอ้คันนี้ขึ้นเป็นเทนนี่หลังหักแน่ ซื้อรถบริษัทเนี่ย ข้อเสียก็คือเอกสารชุดโอนมันมีเวลาจำกัด แต่มันก็มีเส้นทางซิกแซกนะว่าไปคัดลอกได้ เอกสารใบรับรองห้างนะ ซิกแซกได้เหมือนเดิม ให้ทายที่ว่าซื้อเท่าไหร่คันนี้ ให้ท่านผู้ชมทายผมก็ เดาไม่ถูกเหมือนกัน ล็อกกี้คันนี้เครื่อง175แรง เบรกลมดูดกระเทย ไอ้ลมเจฟฟี่กระเทย เกียร์5เกียร์นะ ตัวนี้สวยอยู่ เป็น FTR หม้อหนงหม้อน้ำที่สวยอยู่ FTR สวยอยู่นะ เนี่ย ทำไปเล่นไป สวยอยู่ ตรงกระสีสวยเพราะมันเป็นพื้นเหล็กไง โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันวันที่18นะครับเจ้าเงาะ ได้เจอเจ้ากันกล้วยแน่นอนไม่รู้ว่าล้างเอี่ยมๆแล้วจะไปโดนฝนหรือเปล่า น่าจะไปล้างบ้านพี่เกียรตินะถ้าโดนฝน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้มาอีกแล้วคันหนึ่ง อันนี้คันหนึ่งไหม
ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ละคิวต่อไปเขาเหตุการณ์อยู่ของมอเตอร์คอม
ฮะ โอ้ย
อันนี้เครื่องยังคิด
นะเครื่องยังพิษบ่หาเกียร์คือกันเด้ โอ้คันนี้ยาวกว่าอีกวะ ไม่7 เมตรตัวนี้7 เมตร 20ตัวนี้กะว่า กระบะ7 เมตร 20เลยเนี่ย รุ่นนี้ต้องขึ้น12 ล้ออย่างเดียวนี่ ซ้ำ10 ล้อเลยไหมเนี่ยไหม หมดจัดวะ เทียบ